ฝนนี่มันตกลงมาไม่เลือกฤดูเลยนะ
ก็เหมือนกับความรักอะครับ ตกลงมาไม่เลือกเวลาเหมือนกัน ว้าว
น้อง วันนี้ไม่ไปเรียนอ่ะ
เมื่อพบรักก็ต้องพักเรื่องเรียนก่อนดีครับ
ดีมากเลยนะความวอดวายของชาตินี่อยู่ในกำมือของน้องแล้วเนี่ย
เอ่อ พี่คะ เมื่อวานหนูตัดกับพี่แล้วอ่ะ วันนี้หนูขอตัดกับพี่อีกคนนึง ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
หนูเอาความหวานมาเติมในเส้นเลือดให้พี่ค่ะ
งานของคุณช่วงนี้เนี่ยคงเลี่ยงที่จะโดนแดดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ คุณก็ควรที่จะเตือนให้ตัวเองใช้ครีมนวดบ้างนะครับ คนที่ เขารักคุณเนี่ย เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ถ้าคุณหมายถึงแฟน วันนี้ฉันยังไม่มีใครนะคะ
เวลาที่ฝนตกเนี่ยมัน เหงาๆไงก็ไม่รู้นะฮะ
แล้วทำไมพี่ไม่หาแฟนเอาไว้กอดเวลาเหงา
เรารออยู่เหมือนกันแหละ
รอใครอะครับ
เขานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยมองมาทางนี้แล้วก็ ยิ้มให้เราเลยนะฮะ
ไม่เห็นมีใครเลยครับ
แต่เราเห็น
ผมไม่รู้นะครับว่าคนที่เคยลืมวันเกิดคุณคนนั้น ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแต่ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ จะไม่มีวันลืม ผู้หญิงเนี่ยเวลาที่มีปัญหาหรือไม่พอใจอะไรนะ ก็ไม่ชอบพูดชอบเคลียร์ให้เรื่องมันจบเร็วๆอ่ะ
แล้วทำไมถึงไม่เข้าใจฉันบ้าง
สักวันหนึ่งเนี่ยเราจะเจอคนที่เขาผ่านมาแล้วเขาจะไม่ผ่านไป
เหตุผลที่คนเลิกกันมัน มันก็แค่ไม่รักกันแล้วอะ
โอ้โหอะไรวะเฮ้ย
พี่ไม่ได้ถูกทิ้งให้อกหักอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้
เฮ้ย
ดีขึ้นไหมครับ หายเศร้าไหมครับพี่
เฮ้ยเราไม่ได้อกหักนะเว้ยบ้า
เอาแล้วแต่ละกัน
เอ้า
แล้วแต่